ฝามอบนี้ไป ขนมครกร้อนๆจ้าขนมครก ขนมครกร้อนๆขนมครกแม่อ่อน ร้อนจ้า ขนมครกโควิดนี่ เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะหยอดขนมครก เราจะหยอดแบบแม่ค้ามืออาชีพไง หยอดแบบแม่ค้ามืออาชีพ เราไม่ต้องกลัวว่าครกมันจะเลอะหรือไม่เลอะ เพราะว่าแม่ค้ามืออาชีพ
โอน
ลองได้สั่งได้นะคะ ขายไม่แพงค่ะ
ขายนมกรอบ
รสชาติดีซื้อขนมครกแถมสตอ1มัดค่ะ ขนมครกกล่องละ10 บาท แถมสตอ1มัดมูลค่า20 บาท ขนมครก เอาสตอมา1มัดค่ะเป็นหลักฐานการแถม ขนมครกร้อนๆค่ะกล่องละ10 บาทนะคะซื้อขนมครก10 บาทแถมสตอ20 บาทค่ะ
ไม่เลย
ใช่ค่ะ เรียบร้อย ลูกค้า คนแรกเอาไปเลยลูกค้าคนแรกเอาไปเลย เอาละได้ละ ไปเก็บแสงแล้ว ฝนตกฝนตกฝนตก แล้วลูกค้าเห็นว่าทำไมแม่ค้าใช้มือ เนี่ยเห็นไหมใช้มือต่อ วันหยุดฝนตกทำขนมครก อีกสักหน่อยนึง ขนมครกโบราณ ขนมครกโบราณกับเตาสมัยใหม่
มัน
ไป ลูกค้าคนต่อไป สักครู่นะคะใจเย็นๆ ขนมครกโบราณกับ ครกสมัยใหม่
ออกเตรียมมาแล้ว เต็ม
ไหนอ๋อลูกค้าคนต่อมาเอารับลูกค้าหน่อย ลูกค้ากำลังเข้าร้าน ขนมครกร้อนๆจ้า ซื้อขนมครก10 บาทกล่องละ10 บาทแถมสตอ20 บาท แถมสตอ1พวงขนมครก1กล่อง เรียบร้อย เรียบร้อย สงสัยไหมล่ะคะว่า ทำไมครูอรทำขนมครกได้ทั้งๆที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย เพราะว่าครูอรมีตัวช่วยไงคะ นี่ค่ะ สะดวกสบาย นึกอยากทานเมื่อไหร่ ก็เอาออกมาทำเลยค่ะ อุปกรณ์ทำขนมครกชั้นเยี่ยม เพียงแค่เสียบไฟเปิดสวิตช์นะคะ ส่วนวัสดุที่จะใช้มีอะไรบ้างนั้น เราจะหาเองได้นะคะ ว่าจะเป็นแป้งสำเร็จรูปกะทิสำเร็จรูป หรือจะ ทำแป้งเอง แล้วก็ทำกะทิเองก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ สะดวกสบายค่ะ ลองดูนะคะ แล้วพบกับครูอรในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ